สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำสินค้าของบริษัท โอ ซี ซี Direct นะครับ สินค้าตัวนี้เป็น เป็นน้ำยาทำความสะอาดทั้งหลายแหล่ อเนกประสงค์น้ำยาล้างจาน แล้วก็น้ำยา ทำความสะอาดรถยนต์นะครับ ก็คือจะมีด้วยกันสามตัว เดี๋ยวจะบอกรายละเอียดแต่ละตัวให้ฟังนะครับ เริ่มจากน้ำยา ล้างจานนะครับ อันนี้ สีเขียวทำมาจาก ใบชาเขียว ซึ่งจะต่างจากน้ำยา มีคนสงสัยว่าต่างกับน้ำยาล้างจานทั่วไปยังไง ก็คือน้ำยาล้างจานตัวเนี้ยทำมาจากชาเขียว แล้วก็วัตถุดิบที่เป็นแบบว่าธรรมชาติอะไรเงี้ย มันจะลดโลกร้อน ใช้เพียงแค่ นิดเดียวครับ สามารถล้างจานได้ถึงพันใบ ใช้อัตรา หนึ่งช้อนชาต่อน้ำสองลิตร ล้างจานได้ห้าร้อยถึงหนึ่งพันใบ แล้วแต่แล้วแต่ว่าจะเป็นจานหรือเป็นชามหรืออะไรเงี้ยครับ โดยประมาณ ตัวนี้ ราคาจริงๆมันอยู่ที่สองร้อยบาท นะครับ แต่วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษของที่นี่โดยเฉพาะ นะฮะ แล้วก็เป็นตัวที่สองครับ น้ำยาล้างรถ ตัวนี้ คือ แรกเริ่มเดิมทีเนี่ย ผมใช้อันเนี้ยเป็นตัวแรก คือก่อนจะมาขาย เป็นลูกค้ามาก่อนแล้ว ลองใช้ เคยใช้ของ เอ็ม วี มั่ง นู่นนั่นนี่มาเยอะ แพงกว่านี้เยอะแยะซื้อมาใช้ แล้วก็เห็นว่าขั้นตอนมันค่อนข้างจุกจิกโดยการแบบว่าล้าง แล้วเราก็ต้องขัดเงาอีก แต่ตัวนี้ สามารถล้างและให้ความเงาในตัว มันจะมีสารตัวหนึ่งที่ไปกระตุ้นให้ ชั้นผิวเลกเกอร์ฮะ ยืดหยุ่นตัวทำให้พวกรอยขีดแมวอะไรเงี้ยก็จะหายไปด้วย แล้วก็มันใช้ดีครับ ใช้เพียงแค่หนึ่งฝา น้ำห้าลิตรต่อรถหนึ่งคัน ราคาเริ่มต้นอยู่ที่สองร้อยบาทเท่านั้น แต่วันนี้จะมีโปรโมชั่น ครับผมครับ ตัวนี้ใช้ดีจริงๆนะฮะ คือที่ผมใช้ ปกติคุณเคยเจออย่างนี้ใช่ไหมฮะแบบว่าล้างรถมา แล้วจะเข้าคาร์แคร์หรือล้างเอง แล้วฝนตก ฝนตกปุ๊บ เราก็ต้องล้างใหม่ แต่ตัวนี้ไม่ต้องครับ แค่เอาน้ำฉีดๆหรือไม่ก็เอาผ้าสะอาดลูบมันก็ฝุ่นอะไรเงี้ยมันจะไม่เกาะบนสีผิวอะแมงวันลื่นอะหัวแตกอะแมงวันหัวแตกอะ ตัวนี้น้ำยาอเนกประสงค์ ผมจะใช้สองตัวนี้คู่กันบ่อยๆ เพราะว่าตัวนี้จะใช้สำหรับทำความสะอาดเบาะผ้า คือทุกอย่างอเนกประสงค์นี่คือพื้นกระเบื้องปาเก้ทุกอย่างเลยฮะ มันให้ความเงา ถ้าคุณเคยเจอพวกแว็กที่ขัดไม้อะไรอย่างเงี้ย จะให้ความเงาแล้วก็ลื่น แต่ตัวเนี้ยให้แต่ความเงาแต่ไม่ลื่นครับ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมกลิ่นอับต่างๆ ก็จะหายไป ใช้ง่ายครับ เพียงแค่ผสมน้ำ แล้วก็เอาผ้าไปชุบบิดให้แห้ง แล้วก็เอาผ้าเช็ดได้เลย ตัวนี้ก็ดีสำหรับโปรโมชั่นวันนี้ก็คือจริงๆอ่ะขวดหนึ่งอ่ะสองร้อยบาท ราคาสมาชิกอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาท แต่วันนี้ขายสามขวดหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ ก็คือสำหรับคนที่สนใจก็คือ สามารถสั่งซื้อได้ ถ้าจะถามถึงความต่างกับยี่ห้ออื่นก็คือ มันอยากคุณเคยประหยัดไหมแบบว่าล้างแล้วเอ้ยมันจะหมดแล้วมันก้นๆแล้วมันแบบว่ามันอยู่ตรงขอบขวด เอาน้ำเติมไปขยับเก็บไว้ อันนี้ไม่สามารถทำได้ ถ้าทำก็คือต้องทำตอนที่จะล้างครั้งสุดท้ายเท่านั้น เพราะว่าสารพวกเนี้ย ผมเคยเคยลองทำกับน้ำยาล้างรถแล้วก็ ใส่น้ำไว้ประหยัดไง ทำแบบว่าจะได้แบบมีไว้ล้างต่อปรากฏว่าเช้ารุ่งขึ้นมันก็กลายเป็นน้ำเปล่าไปเลย ก็คือสารพวกนี้มันจะช่วยโลกร้อนได้อย่างอย่างดี ครับ
โลกร้อน
ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด เก้า สอง เจ็ด สอง ห้า สาม ขอบคุณครับ